เขาแยกกัน
พี่อ้วนบอกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาเป็นคู่ปรับกันอยู่เขาขันแข่งกันนะคะ
ถ่ายคู่เลย
ถ่ายคู่
หันมองว่าแม่ถ่ายหนูอยู่เปล่า หนูเดินทางมาไกลนะ
พี่อ้วนเอาเจ้าเบอร์หนึ่งกับเจ้าเบอร์สองมาจดกันนะคะ เป็นนกอายุกรงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามพี่อ้วนเอาเองนะจ๊ะ มันถ่ายใกล้ๆได้ไหมอ่ะหรือยังไง
ก็ยืนตรงนี้ ตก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  พออะไรมากมาย บางคนบอกโอ้ทำไมปล่อยนานๆแค่นี้แหละทุกคนอะไรมากมายนกมันอายุ เขาเรียกอะไร
คือเขาเขายังไม่ได้ไปจากเราตอนเนี้ย
อ่า
มันมันมันก็
มันจะข่มกัน
ลั่นบ้านใช่
มันจะข่มกันมากไปทุกคนเนี่ย
อืม
ในกรงรวมก็รอคัดขึ้นอีก
อืม
เยอะนะครับพวกนี้ก็เดี๋ยวจะเอากรงรวมคัดขึ้นแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นนู่นเอา
เอารีบเอาไปแขวนจังอะยังไม่ได้บอกอายุอายุเลย
เอา นะก็ ไม่บอกอายุมากมายหรอกครับทุกคน ก็
อายุกรงเท่าไหร่คะสองตัวนี้
อายุกรงนะครับก็อายุกรงแขวนปีหนึ่งอายุกรงรวมปีหนึ่งก็สองปีครับ สองปี
อาจจะมีกว่านิดหน่อย
อ่าสองปีแน่นอนนะครับก็อายุกรงรวมหนึ่งปีอายุกรงแขวนก็ประมาณปีหนึ่งนะครับก็เป็นสองปีนะครับ
ค่ะ อืม
คู่นี้นะ คู่นี้เป็นคลิปเดียวกันแล้วหนึ่งคู่นะครับ
อืม
หนึ่งคู่นะครับก็เบอร์สองจะเสียงใหญ่ นะครับ เบอร์หนึ่งจะเสียงกลาง นะครับใหญ่นั่นแหละฟังให้ชอบแล้วกันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ
หนึ่ง อืม อืม
เบอร์หนึ่งเสียงกลางนะครับก็เอา ดูให้ชอบแล้วกัน
อืม
นะครับดู ให้ชอบเอาแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัดกันเยอะครับ นกมันจะอัดมันเริ่มลำเนี่ยมีครูนะมีครูแทรกแล้ว
เผลอๆต้องเอาไอ้สองตัวนี้กลับไปไว้ลงรถสิบล้อก่อนอ่ะ
ก็ ดูให้ชอบนะทุกคน อ่า เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะเสียงเล็กกว่าใช่ไหม
ใช่
เบอร์หนึ่งจะ เรียกอะไร เบอร์หนึ่งหางจะหักเบอร์สองหางไม่หักอ่ะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนแล้วกันเนาะ
อืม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 
อ่ะ ก็แต่เบอร์หนึ่งดูนิ่งกว่านะ หางหักก็จริงแต่ดูนิ่งกว่าเห็นไหม
อืม
เบอร์สอง จะดูสีกลัวๆหน่อยเพราะว่าไม่เคยมาอยู่นี่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นวันแรกที่ อะไรเอามาแขวนนะครับเอามาแล้วก็เอามาทำความสะอาด นะครับปัดกวาดกรงถ่ายที่ถ่ายอาหารใหม่หมดนะครับเติมใหม่หมดแล้วก็ ไล่เบอร์แขวนนะครับ
อืม
ก็จะดู เอี่ยมตาดูแปลกๆใช่ครับผ้าคลุมเปลี่ยนใหม่หมดคือไม่คลุมเลยนะครับมาอยู่นี่เพื่อที่เป็นการถ่าย
เอาผ้าคลุมออกหมดเลย
ให้เห็นชัดๆนะครับเพราะถ้าเอาผ้าคลุมบางตัวยังมีผ้าคลุมคาอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าดูให้ชอบแล้วกันนะครับชุดนี้เป็นชุดโปรปีใหม่นะครับ คอนเซปต์คือขายปีนี้ส่งปีหน้านะครับก็ดูให้ชอบแล้วกันคู่นี้นะครับราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตัวละนะแน่แน่ ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับตัวละนะย้ำนะตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ
เพราะว่า
เป็นนก เอาไป พร้อมฝึกนะครับคุณเอาไปให้ชินกับคุณนะครับ
อืม
ให้ชินกับคุณ แล้วก็จดครูก็เริ่มฝึกได้เลยนะครับถ้าจะให้ดีรอเขาเรียกลงปีกก่อนแสดงว่านกเขาใจเขาพร้อมแล้วนะครับให้เขาเรียกลงปีก
อืม อืม
เวลาคุณเข้าไปหาเขาไม่ได้ดิ้นแบบ คือไม่ตื่นอะไรมากมายให้เขาจำหน้าคุณได้นะหน้าเจ้าของใหม่ได้นะครับแล้วก็ให้เขาเรียกลงปีกแล้วก็ฝึกได้เลยทันทีนะครับ อืมอันนี้เป็น เทคนิคการฝึกนกเล็กๆบางคนบอกว่าโอ้ยแค่นกจดครูก็ฝึกได้แล้ว มันจะยากแต่ถ้าคุณรอเรียกลงปีกอะมันจะฝึกได้ครับนกมัน
มัน มันจดครูจากเราไปแล้วก็จริงแต่มันต้องไป่เปลี่ยนเจ้าของอีกไง
ใช ครับผม ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเป็นป่าร้อยนะเป็นนกที่ได้จาก
อืม
การต่อพะเนียดทั้งหมดนะครับ
อืม
อ่ะโอเคดูเรื่องนะครับ
ราคา
หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งต่อตัวนะครับต่อตัวโอเค
อืม
ไปคลิปหน้า
ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่
คลิปหน้าเราจะลง นกอะไรก็ติดตามนะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับถ้า ชอบก็ซื้อถ้าแพงก็ผ่านนะครับโอเครู้เรื่องครับผม
อืม อืมโอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย